ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการยกล้อนะครับ ก็สำหรับ มือใหม่นะครับที่อยากจะฝึกยกล้อก็ ลองหาสถานที่โล่งๆดูก่อน จะได้ฝึกง่าย จะได้ไม่มีรถ แล้วก็ต้องดูพื้นถนนเป็นอันดับแรก ถ้าเป็นพวกพื้นคอนกรีต แบบนี้ พวกเนี้ยจะ ฝึกง่าย ยางมันจะยึดเกาะถนนได้ดีกว่า แล้วก็พยายามดูด้วยนะครับว่ามีพวกเศษดิน มีเศษพวกฝุ่นหรือเปล่า หรือพวกน้ำอย่างเงี้ย ถ้ามันมาติดล้อแล้วมันจะลื่น มันจะยกไม่ขึ้น แล้วก็มาดูที่รถกันก่อน ส่วนวิธียก ก็จะเป็นการ ดีดคลัตช์นะที่ผมจะสอนตอนนี้ ก็ ยังไงอะ วิธีดีดคลัตช์นะครับ ก็เราขี่ได้รอบสักระดับหนึ่งแล้วปุ๊บ แล้วก็ ดีด แต่ว่าดีดมันจะดีดได้สองแบบ คือใช้นิ้วเดียว แล้วดีด หรือใช้สองนิ้ว แต่ถ้าใช้ทั้งหมด มันจะใช้ไม่ได้นะแบบนี้ เพราะว่าเวลาเรายกขึ้นแล้วปุ๊บ ยกขึ้นปุ๊บ แล้วน้ำหนักเรามันจะทิ้งมาข้างหลัง แล้วมันจะไม่มีนิ้วเกาะตรงแฮนด์ ก็พยายามดูว่าเอานิ้วเดียว หรือสองนิ้ว เพราะมันจะเหลือ สามนิ้วตรงเนี้ยเอาไว้จับแฮนด์ พยายามลองดูนะครับ อ่า มาดูวิธีการดีดคลัตช์ ถ้าเราขี่ได้รอบไปสักพักหนึ่งแล้วปุ๊บ แล้วก็ กดคลัตช์ เติมคันเร่ง แล้วก็ปล่อย แล้วทีเนี้ยตัวหน้ารถมันจะเริ่มลอยขึ้น แล้วก็ผ่อนคันเร่งลงนิดนึง ผ่อนนิดนึง แล้วก็พยายามเลี้ยงเอา เลี้ยงเอา เลี้ยงเอา แบบนี้ นะครับ ก็ถ้าสำหรับมือใหม่นะ ผมไม่แนะนำให้ ใช้องศาที่สูงมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหงายเอา ก็ไม่ต้องรีบครับ คนที่ฝึกใหม่ๆก็ ฝึกแค่พอ พอให้มันเข้าจังหวะกันก็พอ อย่างจังหวะการดีดคลัตช์น่ะ กด เติมปล่อย กดเติมปล่อย แค่นี้ครับ ไม่ต้องใช้องศาที่สูงมาก ถ้าเราใช้สูงมากแล้วปุ๊บ เดี๋ยวเราไม่คุ้นกับองศานั้นแล้วมันจะหงายเอา โอเคครับ
ก็ส่วน ท่านั่งนะครับ อันนี้จะมาสอน ท่านั่งยกก่อน อันดับแรกก็เท้า เท้าเราจะเหยียบอยู่ช่วงนี้ ก็จะมีเหลือปลายเท้าไว้เอาไว้เหยียบเบรกด้วย การหงาย ก็เหมือนกันครับ เท้าซ้ายเท้าขวา ส่วนเท้าซ้ายใครอยากจะเอาไว้ต่อเกียร์ก็เอาไว้ด้านล่างประมาณนี้ เอาไว้ต่อเกียร์ขึ้นปุ๊บปุ๊บ โอเค ถ้านั่งประมาณนี้ ส่วนเวลายกขึ้นปุ๊บ ถ้าเรายกปุ๊บ แล้วตัวเรามันจะหงายขึ้นแบบนี้ มันจะรู้สึกเหมือนเรากำลังจะหงาย ก็วิธีแก้เบื้องต้นก็ เวลายกเราก็โน้มตัว โน้มตัวให้ติดกับถังแบบนี้ เวลายกแล้วมันจะไม่เสียว มันจะไม่เหวอเหมือนที่เรียกกัน เข้าใจนะ ยกปุ๊บแล้วก็เอียงตัวติดถัง ง่ายๆ โอเค จบ เดี๋ยวจะมา สาธิตให้ดู
อ่ะเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีนั่งยกก่อน เอาเกียร์หนึ่งก่อนละกันสำหรับมือใหม่ จะได้ดูกัน เกียร์หนึ่งนะ กดคลัตช์ ก็อันนี้อ่าผมจะมายกเริ่มยกเกียร์หนึ่งก่อน จะใช้นิ้วเดียวดีดคลัตช์นะ โอเค ส่วนเทคนิคการดีดคลัตช์ก็อย่างที่ผมบอกไปจะมีนิ้วเดียวเอาไว้ดีด แล้วก็จะมีสองนิ้ว นะ